รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب. رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. صدق الله العظيم.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีท่านผู้ชมค่ะ กลับมาพบกับดิฉันซีนัทมหมัดในรายการ RAMADAN MUBARAK รายการที่จัดขึ้นโดยมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยค่ะ วันนี้นะคะเรามาพบกันอีกครั้ง ซึ่งเราเจอกันทุกๆวันเลยนะคะ ตั้งแต่เวลา 3 นาฬิกาจนถึง 3 นาฬิกา 30 นาทีทางช่องททบ 5 HD แห่งนี้ค่ะ เช่นเคยนะคะ รายการของเราก็เต็มเปี่ยมไปด้วยสาระน่ารู้มากมายนะคะ เราจะเริ่มต้นกันด้วย Ramadan Value ค่ะ ซึ่งเราจะมีนักวิชาการผู้ทรงคุณวุฒินะคะ หลายๆท่านมาพูดคุยในเรื่องคุณค่าของเดือนรอมฎอนนะคะ ซึ่งเป็นเดือนอันประเสริฐนะคะ ต่อมาเราก็จะมากันที่ Ramadan Variety ค่ะ ที่เราจะพาทุกท่านนะคะ ไปชมร้านอาหารอร่อยๆ แล้วก็เมนูเด็ดๆของแต่ละร้านค่ะ จากนั้นก็จะเป็นช่วงของ Ramadan Story ค่ะ ร่วมแสดงโดยน้องๆนะคะ จากมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยด้วยนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะเราก็จะจบรายการกันด้วยช่วงของ Ramadan Talk ค่ะที่เราได้รับเกียรตินะคะจากแขกผู้มีเกียรติที่จะมาพูดคุยกับเราในเรื่องต่างๆนะคะเพื่อที่ให้ข้อคิดดีๆกับเรานะคะวันนี้จะเป็นแขกท่านไหนนะคะเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องอะไรต้องรอชมกันนะคะถ้าทุกท่านพร้อมแล้วเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม วะบิฮินัสตะอีน สวัสดีครับท่านพี่น้องผู้ชมที่เคารพครับ ขอดุอาจากอัลลอฮ์ ได้โปรดประทานให้กับผู้ถือศีลอดครบทุกคนนี่นะครับในเดือนรอมฎอน ครบในที่นี้ก็คือครบด้วยกติกาด้วยเป้าหมายตลอดจนกระทั่งวิธีการที่กระทำและเราก็ จะได้เป็นผู้ที่ เป็นแชมป์ ที่จะไปรับสิ่งดีๆจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสำหรับอิบาดะห์ และการถือศีลอดนั้น แน่นอนเหลือเกินนะครับว่า จะให้ใคร ดีไปกว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้และนอกจากสูงจากคุณพ่อคุณแม่ก็คือ แนวทางที่มาจากท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นเอง ตรงนี้แหละครับอยากจะบอกกับพี่น้องว่า เราดูการถือศีลอดด้วยการศึกษา ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะบอกไว้ว่าการถือศีลอด เรา ใช้เวลา ตั้งแต่ รุ่งอรุณเบิกฟ้าไปจนกระทั่งดวงอาทิตย์ตกครบหนึ่งวัน อดอาหาร ทั้งเครื่องดื่มอาหาร เท่านั้นยังไม่พอต้องอดต้องควบคุมความคิด การ นึกคิดต่างๆหรือวิธีที่เราจะ ทำอะไรก็แล้วแต่แต่ไม่สุจริต ก็จะต้องกำจัดสิ่งเหล่านี้ออกไปให้ได้นั่นแหละครับสิ่งเหล่านี้จะเป็นเงื่อนไขที่จะทำให้การถือศีลอดนั้นมีความสมบูรณ์ และ ให้ขอดุอา มันมีการ รำพึงรำพันต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำไมครับ คือเราเนี่ย ถ้าหากเราไว้ใจใครสักคนหนึ่งพอมีอะไรปั๊บเราจะนึกถึงคนนี้ แล้วคนนี้เนี่ยเราปรึกษาได้เราขอคำแนะนำได้เราไว้ใจได้และทุกอย่าง มีอะไรปั๊บจะต้องนึกถึงเขา นั่นคือมนุษย์ต่อมนุษย์ด้วยกันแต่พระองค์อัลลอฮ์ทรงเปิดโอกาสให้เราแล้วในเดือนรอมฎอน ซิกรุลลอฮ์โดยการอ่านกุรอานถือศีลอดโดยการปฏิบัติและมีความประสงค์อันหนึ่งอันใด ก็จะ ไม่ลืมอัลลอฮ์ เข้าหาพระองค์ ด้วยการขอดุอา และ มั่นใจในการตอบรับของพระองค์อัลลอฮ์อุดอูนีอัสตะญิบละกุม จงตั้งใจขอแล้วเราจะให้ ตามที่ท่านขอ นะครับแล้วในการที่จะสะสมความดี มันต้องมีทางที่ดีที่สุด ก็คือการที่อัลลอฮ์ได้ทรงแนะนำไว้ โดยผ่านท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เมื่อเป็นเช่นนี้ก็ขอฝากกับท่านพี่น้องเอาไว้ว่าที่พระองค์อัลลอฮ์ได้ให้ท่านนบี มาบอกเอาไว้เป็นหะดีษ ว่าการถือศีลอดนั้นขึ้นตรงกับอัลลอฮ์อินนะกุลอามัลิบนิอาดัมละฮูอิลลาซาว ทุกอย่างที่มนุษย์ทำก็จะได้รับผลตอบแทนยกเว้นการถือศีลอดฟะอินนะฮูลีวะอานะอาจิซีบิฮิ มันขึ้นตรงกับเราโดยตรงและเราจะเป็นผู้ ตอบแทนรางวัลให้กับเขา ฝึก อดทน ควบคุมทุกสิ่งทุกอย่าง ในร่างกายของเราความคิด ความนึกคิด ประสิทธิภาพที่เราจะต้องแสดงออกในการถือศีลอดและก็ความหวังของเราที่มีต่ออามันที่เราได้ทำไปนั่นครบ องค์ประกอบแล้วเราจะเป็นผู้ได้รับชัยชนะ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ร่วมบริจาค 1 บาทของคุณ สามารถช่วยเดินหน้าการสร้างความเข้าใจในอิสลามได้ ช่วยทำให้คนได้เข้าใจอิสลามได้มากขึ้น ผลบุญจะมากมายขนาดไหน เพียงแค่คุณบริจาควันละ 1 บาท 30 วัน 30 บาท 365 วัน 365 บาท คุณก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนสื่อ เพื่อการสร้างความเข้าใจในอิสลามได้ ร่วมบริจาคกับมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย เพื่อทีวีศูนย์กลางอิสลาม ผ่านธนาคารทหารไทย เลขบัญชี 1282345725
ยินดีด้วยทุกคนที่คุณทำจนรอดพ้นวิกฤตนี้มาได้เพราะเราคือ นี่คอมมานโดใช่คอมมานโดที่มีกรดอะมิโน มีไลซีนทอรีนวิตามิน B6 B12 ไขมัน 0% ขอแค่เราลงมือทำจะกี่วิกฤตเราก็จะรอดไปด้วยกันคุมให้สุดไม่หยุดทำ คอมมานโด
เครื่องดื่มคอมมานโด Hariku yang terasa sunyi, Oh Ramadan, berkahmu ku tunggu, angkat musibahku. هل الهلال ليعلن أننا في شهر رمضان الكريم، فأبشروا هيا فهل من مذكر أيا عباد الله. رمضان
رمضان رمضان رمضان يا حبيب.
คณิษฐาบุญยรัตน์กลินนะคะ เป็นเจ้าของร้าน Green House จุดเริ่มต้นนะคะ ก็มาจากการที่เรามีประสบการณ์จากการทำงาน เราก็ได้เดินทางไปในที่ต่างๆ มันหายากมากสำหรับอาหารฮาลาล มันก็เป็นจุดหนึ่งที่เราคิดว่าเราอยากจะทำในสิ่งที่เราชอบ Greenhouse นะคะ เริ่มต้นเนี่ยเราได้คอนเซ็ปต์ที่เราชอบเองคือเรือนกระจก ซึ่งจะเป็นที่สำหรับปลูกต้นไม้ เมื่อคุณเข้าไปใน Greenhouse เนี่ยคุณก็จะเห็นแต่สีเขียวหรือธรรมชาตินี่คืออะไรที่ความชอบของเราคือธรรมชาตินะคะ ก็เอาตัวนั้นมาปรับปรุงเข้ากับตัวร้านอาหารของเรา แล้วเราก็เลยตั้งมันว่า Greenhouse ของเราจะเป็น Greenhouse Food and Beverage อาหารต้องมีรสชาติที่อร่อย และก็ทำทุกครั้งต้องสม่ำเสมอ มีความชัดเจนของปริมาณคุณภาพนะคะ และที่สำคัญอาหารของที่ร้านนี้จะไม่มีผงชูรส คือเมนูอาหารของ Greenhouse นะคะ ตอนแรกจะเป็นอาหารไทย อาหารอิตาเลียน และเราก็เพิ่มอาหารญี่ปุ่นเข้ามา เมนูหลักเด่นๆของเราตอนนี้ก็คือเนื้อย่างวากิว จะมีน้ำจิ้มคือสไตล์ญี่ปุ่น แต่ตัวเนื้อเราจะเป็นเนื้อวากิวเกรด 3 ถึง 3.5 อันที่สองเป็นอาหารไทยก็คือส้มตำทอด ซึ่งลูกค้าจะชอบมาก ส่วนอาหารอิตาเลียนเราก็มีพิซซ่า มีแฮมเบอร์เกอร์ เฟรนช์ฟรายอะไรที่น้องๆวัยรุ่นชอบทาน ต้มแซ่บต้มเล้ง คือเราก็มีตามให้เลือกตามความพอใจอาหาร 3 สไตล์ ไทย อิตาเลียน ญี่ปุ่น โทรติดต่อได้ที่หมายเลข 064-425-1223 Facebook Greenhouse Food and Beverage แล้วก็ Line Man ติดต่อทาง Line Man ได้เพราะเราก็โคกันอยู่ แล้วก็ Google Map เลย กด Greenhouse Food and Beverage ต้องมีตัวนี้ด้วยค่ะ Food and Beverage ก็ชวนพี่น้องนะคะ ลองมาพบกับ Greenhouse เนื้อย่างวากิว อาหารอิตาเลียน อาหารไทยแซ่บๆ อร่อยๆ นะคะ ที่ซอยประชาอุทิศ 55
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ฟีรุตมติภักดีนะคะ เป็นเจ้าของร้านฟาฮาน่า เมื่อตอนฟาน่าเกิดมา 17 ปีแล้วค่ะ ก่อนที่จะมาเปิดร้านฟาน่าเนี่ย ทางกลุ่มพี่น้องมุสลิมเนี่ยไม่เคยมีร้านอาหารฮาลาลซึ่งเป็นอิตาเลียนค่ะ ก็เลยมีแนวคิดว่าเราอยากให้มีอิตาเลียนที่ฮาลาลแล้วก็ให้พี่น้องมุสลิมได้ทานถูกต้องหลักอิสลามนะคะดำเนินร้านมาประมาณ 17 ปีแล้วค่ะ ที่มาเปิดเนี่ยเพราะว่าเราเป็นคนชอบทำอาหารอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ไปอยู่อิตาลีมา เราก็อยากให้พี่น้องมุสลิมได้ทานด้วย เปิดมาก็จะประสบความสำเร็จถึงวันนี้ก็ใช้เวลานานมาก ส่วนเมนูร้านอาหารที่มาทานที่เนี่ยคนนิยมมากที่สุดก็คือพิซซ่า แต่เมื่อเราเปิดพิซซ่ามาได้ประมาณ 3-4-5 ปีเนี่ย เราเหมือนว่าคนต้องมาทานอิตาเลียนอย่างเดียวอ่ะ ซึ่งพี่น้องมุสลิมที่เป็นผู้สูงอายุเขาก็ทานอาหารประเภทนี้ไม่ได้เยอะ ก็เลยต้องมีอาหารไทย อาหารเวียดนามเข้ามาเสริม เพื่อที่จะให้มีหลากหลาย แล้วก็ทุกคนเข้ามาทานได้แบบมีความสุข คนนี้ไม่ชอบอิตาเลียนก็ทานเป็นอย่างอื่นได้ ของเราก็จะมีหลักๆก็คือพิซซ่าที่ลูกค้านิยมมากตอนนี้นะคะ พาสต้าและอาหารเวียดนามเข้ามันไล่ๆคู่กันเลยค่ะ ขายดีพอกันเลย อาหารไทยก็จะมีบ้างเล็กน้อยค่ะ เมนูเด่นๆ สเต็กทั่วไปนะคะ แล้วก็มีสเต็กของฟาน่าจะมีครีมซอส มีเห็ด ร้านเราตั้งอยู่ที่พระราม 9 ติดห้างเดอะไนน์ค่ะ ถ้าสนใจลองเข้าไปในเพจของฟาน่าอิตาเลียนนะคะ แล้วของเรามีบริการส่งโดยตรงทาง LINE MAN หรือว่า Grab เลยก็ได้ค่ะ เบอร์โทรศัพท์ 023692366 ถึง 7 ค่ะ
رمضان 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 يا حبيبي.
เฮ้ยรอมฎอนแกเห็นชวัตหรือเปล่า
เออว่าวันนี้เราไม่เห็นมันเลย
ไปเราไปตามหากัน
อ่ะ เฮ้ย มาแอบนอนอยู่นี่ไง
ชวาน เขาตามหาตัวแกให้วุ่นครูให้มาตามตัวเพื่อที่จะไปเตรียมอาหารเพื่อที่จะละศีลอด
อะไรกันฉันเพลียฉันปวดอยู่ไม่เห็นหรือไง
เขาก็บอกกันทุกคนแหละ เขาก็ยังไม่ช่วยเลย
ใช่ ถ้าแกทำเป็นอ่อนแออย่างนี้ มันจะทำให้แกขี้เกียจ และกินแรงเพื่อนด้วย
ฉันขอไปตอนแก้บวชดีกว่า
ฉันขอไปตอนแก้บวช ดีกว่า
แกอย่าเอาเปรียบเพื่อนสิ
ใช่ใช่
ลุ
ลุกขึ้นมาเลยลุก
กขึ้นมาเลย
เฮ้ยลุก
ก็ฉันบวชอยู่ไม่เห็นหรือไง
หรือว่าแกไม่สบายฉันจะได้พาไปโรงพยาบาล
ไม่ไปไม่ป่วย
งั้นไปช่วยกันเตรียมอาหารเดี๋ยวนี้เลย
ฉันบวชอยู่ไม่รู้หรือไงฉันบวชอยู่ฉันบวชอยู่ไม่รู้หรือไงฉันบวชอยู่ ฉันบวชอยู่ ฉันบวชอยู่ไม่รู้หรือไง
ไป อย่ากินแรงเพื่อนกินแรงเพื่อนไป
ฉันบวชอยู่ ฉันบวชอยู่
อย่ากินแรงเพื่อน
ฉันบวชอยู่
ไป ไป
ไป
เพื่อนไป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 
ท่านพี่น้องผู้ชมที่เคารพครับ ก็คงจะ ได้รับชมรับฟัง การแสดงของลูกหลานของเราไปแล้วนะครับ ก็อยากจะสรุปให้ท่านได้รับทราบซะเลยนะครับคือการ ที่เราอยู่ร่วมกันเนี่ยมันก็จำเป็นจะต้อง อาศัยซึ่งกันและกันให้ความร่วมมือร่วมไม้ร่วมมือทำงานทำการหรือแสดงความคิดเห็นด้วยกันนะครับ เออาก็อ้างเออาก็อ้างอ้างอะไรครับอ้างถือบวชถือบวชถือบวชนั้นไม่ได้หมายความว่าให้เราแสดงความขี้เกียจแต่ให้แสดงความใจกว้างอดทนอดกลั้น แล้วก็ร่วมมือร่วมใจอันนี้เป็นคตินะครับเพราะฉะนั้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านจึงได้บอกกับผู้ที่ติดตาม นะครับซึ่งเป็นฮิกายะห์อยู่ในพระคัมภีร์กุรอาน ว่ากอละอินนะกะลันตัสตะตีอามายะซับรอ ท่านนบีท่านนั้นก็บอกว่า ท่านคงจะไปกับฉันไม่ได้แล้วเพราะว่าไม่อดทนนะครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ร่วมบริจาค1 บาทของคุณ สามารถช่วยเดินหน้าการสร้างความเข้าใจในอิสลามได้ ช่วยทำให้คนได้เข้าใจอิสลามได้มากขึ้น ผลบุญจะมากมายขนาดไหน เพียงแค่คุณบริจาควันละ1 บาท 30 วัน 30 บาท 365 วัน 365 บาท คุณก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนสื่อ เพื่อการสร้างความเข้าใจในอิสลามได้ ร่วมบริจาคกับมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย เพื่อทีวีศูนย์กลางอิสลาม ผ่านธนาคารทหารไทย เลขบัญชี 128 234 5725
ยินดีด้วยทุกคนที่คุณทำจนรอดพ้นวิกฤตนี้มาได้เพราะเราคือ นี่คอมมานโดใช่คอมมานโดที่มีกรดอะมิโน มีไลซีนทอรีนวิตามิน B6 B12 ไขมัน 0% ขอแค่เราลงมือทำจะกี่วิกฤตเราก็จะรอดไปด้วยกันทุ่มให้สุดไม่หยุดทำ คอมมานโด
เครื่องดื่มคอมมานโด
ในเดือนรอมฎอนอันประเสริฐนี้ iBank ขอมอบสิ่งดีๆด้วยเงินฝากประจำ รอมฎอน 1442 เปิดบัญชีได้แล้ววันนี้ถึง 16 พฤษภาคม 2564
ดุจเนรมิต วิจิตรสถาปัตยกรรม ล้ำบริการ โรงแรมอัลมิรอส รามคำแหงซอย 5 02 136 8700
อยากเพิ่มอะไรที่หวานหวานหน่อยอะ
งั้นต้องมะลิแบบฝาเกลียว
ครั้งแรกกับมะลิฝาเกลียว สถานการณ์ไหนก็ไม่หกเลอะ อร่อยง่ายทุกครั้งที่เท ผลิตภัณฑ์นมข้นหวานตรามะลิ
رمضان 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 يا حبيب.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับช่วงรายการรอมฎอนทอล์กวันนี้ผมได้รับเกียรติจากท่านประธานฝ่ายต่างประเทศนะครับในการดูแลเรื่องของงานต่างประเทศของมูลนิธิศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยผมได้รับเกียรติจากท่านดร.สราวุธอารีครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ท่านอาจารย์ครับสำหรับวันนี้เรามาพูดคุยกับเรื่องของพันธกิจของมูลนิธิศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยว่าด้วยเรื่องของการต่างประเทศสำหรับมูลนิธิศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยเรามีนโยบายหรือมีแผนงานหรือการดำเนินกิจกรรมอย่างไรเรื่องของการต่างประเทศหรือด้านต่างประเทศอย่างไรบ้างครับ
งานด้านการต่างประเทศก็เป็นหนึ่งในงานที่มีความสำคัญของมูลนิธินะครับ
ครับ
ในรอบปีหนึ่งเนี่ยเรามีกิจกรรมเรามีงานหลากหลายนะครับที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยกับโลกมุสลิม
ครับ ครับ
นะฮะ อย่างเช่นกรณีของการที่เราจัดงานจัดเลี้ยงละศีลอดโดยเชิญเอกอัครราชทูตของประเทศต่างๆของประเทศมุสลิมเนี่ยนะฮะมาร่วมจัดงานเราก็ทำทุกปีนะฮะในช่วงเดือนรอมฎอน
น้องไม่ใช่มุสลิมครับ ครับ
นะฮะเว้นเสียแต่ว่ามันจะ มีเหตุการณ์บางอย่างอย่างเช่นในช่วงนี้ก็มีโควิด
วิกฤตเหตุการณ์ต่างๆครับ ครับ
-19 เมื่อปีที่แล้วไม่ได้จัดผมเข้าใจว่า
ครับ
ปีที่แล้วเป็นปีเดียวที่ไม่ได้จัด
ครับ
นอกนั้นเนี่ยเราจัด
มาโดยตลอดใช่ไหมครับ
มาอย่างต่อเนื่องนะครับงาน
จะเลี้ยง
เลี้ยงละศีลอดเนี่ยเราก็ร่วมมือกับกระทรวงการต่างประเทศนะครับ
ครับ โดยกระทรวงต่างประเทศครับ
แล้วก็กระทรวงก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
ครับ
นะฮะส่ง ผู้นำระดับสูงของกระทรวงเนี่ยนะฮะเข้ามาร่วมเข้ามาเป็นประธานในพิธีนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็เราก็เชิญท่านทูตจากประเทศต่างๆของโลกมุสลิมเข้ามาร่วมรวมถึง
ละศีลอด
พี่น้องมุสลิมแล้วก็มาละศีลอดร่วมกันอย่างมูลนิธิศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย
ครับ ละหมาดร่วมกัน ครับ
แห่งนี้นะครับก็เป็นงานที่ผมคิดว่า
ครับ
ค่อนข้างที่จะสำคัญเพราะว่ามันเป็นการเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างเรากับสถานทูตต่างๆของโลกมุสลิมในประเทศไทยนะฮะในขณะเดียวกันเราก็เป็นการเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างเรากับหน่วยงานราชการ
ครับ ครับ
นะรวมถึงพี่น้องมุสลิมในประเทศไทยด้วยนะเพราะว่าหลายท่านก็เข้ามาร่วมละศีลอดใน
ครับ
วันที่เราจัดงานนะครับ
ครับทีนี้ในด้านของต่างประเทศด้านอื่นฮะ
ครับเราก็มีงานหลากหลายนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งงานวิชาการ
ครับ งานวิชาการครับ
นะครับ งานวิชาการด้านหนึ่งเนี่ยนะฮะก็คือการจัดกิจกรรมการพูดคุยเสวนาเกี่ยวกับสถานการณ์ในโลกมุสลิม
น่าสนใจครับ
นะครับเป็นการอัปเดตสถานการณ์ของโลกมุสลิมให้กับพี่น้องมุสลิมที่เข้ามาร่วม
ครับ ครับ
ละหมาดวันศุกร์นะในขณะเดียวกันเนี่ยผมคิดว่างานหนึ่งที่สำคัญของศูนย์กลางในเรื่องของการต่างประเทศก็
ครับ ครับ
คือการ แลกเปลี่ยนทางด้านวิชาการและก็วัฒนธรรมกับโลกมุสลิม
อืม ครับ
เราได้รับเชิญจาก หลายองค์กรหลายสถาบันหลายหน่วยการศึกษาให้เข้าไปร่วมงานสัมมนา
ครับ ครับ
ให้เข้าไปร่วมเป็นวิทยากรทางด้านการต่างประเทศต่างๆนะฮะงานเหล่านี้เนี่ยผมคิดว่ามันมีความสำคัญนะฮะมันเป็นหนึ่งในงานที่ทำให้ศูนย์กลางเนี่ยเป็นสะพานเชื่อมต่อระหว่างประเทศไทยกับโลกมุสลิม
ครับ ครับ เป็นที่ รับรู้เป็นที่ยอมรับของแต่ละประเทศของพี่น้องต่างศาสนิกด้วยใช่ไหมว่าเราสามารถที่จะเชื่อมต่อในแต่ละประเทศได้ในเรื่องของการใช้เรื่องของหลักการศาสนาอิสลามในเรื่องของการอยู่ร่วมกันในสังคมนะครับอันนี้ก็คือมูลนิธิศูนย์กลางทีนี้ผมได้ทราบว่างานด้านต่างประเทศเนี่ยทางมูลนิธิศูนย์กลางได้รับการยอมรับในด้านหนึ่งนั่นก็คือการที่ชาวต่างประเทศต่างๆที่ได้แวะเวียนมาเยี่ยมมาดูงานต่างๆมากมายหลายครั้งหลายประเทศเนี่ยอาจารย์มีมุมมองอย่างไรเกี่ยวกับ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ ใช่ครับ
หน้าที่หรือกิจกรรมด้านนี้ครับ
ผมคิดว่าอันนี้เป็นเรื่องสำคัญอีกอันหนึ่งนะฮะเพราะว่า
ครับ
แขกบ้านแขกเรือนที่มาจากโลกมุสลิมพอมาถึงประเทศไทยเนี่ยก็อยากจะรู้จักกับมุสลิมในประเทศไทย
ครับ ครับ
อยากจะรู้จักวัฒน
มาศึกษาวัฒนธรรมการอยู่ร่วมกัน
ธรรมการ อยู่ร่วมกัน
ครับ
แบบหลากหลายของคนไทยมุสลิมกับคนไทยทั่วไป
ครับ ครับ
นะมูลนิธิศูนย์กลางก็ทำงานตรงนี้เช่นกันเราก็ให้ข้อมูลความรู้
นี่ ครับ
นะครับของการอยู่ร่วมกันในลักษณะพหุวัฒนธรรมในสังคมไทยอันนี้เป็นงานที่สำคัญที่ผมคิดว่ามันเป็นการเผยแพร่ประเทศไทยและก็มุสลิมไทยให้กับสังคมภายนอกได้รับรู้
ครับ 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 และเป็นการประชาสัมพันธ์นะครับแล้วก็ให้การยอมรับของพี่น้องต่างประเทศกับมูลนิธิศูนย์กลางและถ้า
ใช่ ใช่ครับ
ในอนาคตอันใกล้หรือที่จะมีแผนงานต่อไปเนี่ยในมุมมองของอาจารย์หรือว่า ในพันธกิจหรือภารกิจของมูลนิธิศูนย์กลางเนี่ยคิดว่างานด้านต่างประเทศเราควรจะทำอะไรนะครับ
ผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่เราควรที่จะทำก็คือการจัดเวที
ครับ จัดเวที
เพื่อที่จะให้นักการทูตและนักวิชาการของโลกมุสลิมต่างๆ
ครับ
จากประเทศต่างๆเนี่ยนะฮะเข้ามา
ครับ
บรรยายให้ข้อมูลความรู้อัปเดตสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะอย่างน้อยเนี่ยก็นักการทูตมุสลิมที่อยู่ในประเทศไทย
ครับ ครับ ใช่ครับ
จัดพื้นที่จัดเวทีให้เขาได้มาให้ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับสถานการณ์บ้านเมืองของเราของเขานะฮะซึ่งมันก็จะเป็นประโยชน์
ครับ
ต่อพวกเราด้วยนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยงานที่
ใช่ครับ
สำคัญอีกงานซึ่งก็คงจะคาบเกี่ยวกับงานวิชาการด้วยก็คือการสร้างสิ่งที่เรียกว่าศูนย์อารยธรรมอิสลามศูนย์อารยธรรมของโลกอิสลาม
ครับ เอาอิสลาม ครับผมใน
นะเพื่อที่จะให้
ครับ
คนพี่น้องชาวพุทธพี่น้องชาวไทยทั่วไปเนี่ยได้เข้ามาเรียนรู้เกี่ยวกับอารยธรรมความยิ่งใหญ่ของโลกมุสลิมในอดีต
อ๋อ อ๋อ ครับผมอ๋อให้พี่น้องในประเทศไทยซึ่งเป็นพี่น้องต่างศาสนิก
นะครับ ใช่ครับ
มาศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องวัฒนธรรมของเราทั้งในประเทศและต่างประเทศว่าความเป็นมาอย่างไร
ใช่ฮะแล้วก็ศูนย์อารยธรรมอิสลามนี้เนี่ยก็จะบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับมุสลิมในประเทศไทยด้วย
ครับ โอ้เยี่ยมเลยครับ
นะซึ่งก็จะทำให้คนที่เป็นคนต่างชาติเข้ามาเที่ยวในศูนย์กลางได้เห็นแล้วก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับความเป็นมาเป็นไปของมุสลิมในประเทศไทยด้วย
ครับ ครับ สุดท้ายนี้มีอะไรที่จะฝากให้กับท่านผู้ชมไหมครับสำหรับงานด้านต่างประเทศของมูลนิธิพุทธศูนย์กลางของเราครับ
ผมคิดว่าศูนย์กลางของเราเนี่ยก็เป็นพื้นที่สาธารณะ
ครับ
สำหรับพี่น้องมุสลิมทุกคนนะฮะและก็พี่น้องที่ไม่ใช่มุสลิมด้วย
ครับ ครับ
นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมคิดว่างานด้านการต่างประเทศเป็นงานหนึ่งที่สำคัญที่ผมคิดว่าทุกคนทุกฝ่ายควรที่จะมาเข้ามามีส่วนร่วมนะฮะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเราก็ต้องการการสนับสนุนจากพี่น้องทุกท่าน
ครับ ครับ ครับ
นะครับในการทำงาน
โอ้อัลฮัมดุลิลละห์ขอให้ศูนย์นี้หรือว่าแนวคิดของอาจารย์ได้ประสิทธิภาพประสิทธิผลและเกิดขึ้นเร็วๆ
ครับ
นะครับผมเชื่อมั่นเหลือเกินเป็น โครงการที่ดีๆหรือเป็นแนวคิดที่น่าสนใจบ้างนะครับท่านผู้ชมครับรายการรอมฎอนทอล์กวันนี้ต้องจากลาพี่น้องไปก่อนครับวันนี้ผมเรวัตรามบุตรนะครับอาจารย์ดร.สราวุธอารีอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับสาระน่ารู้ที่เรานำมาฝากกันวันนี้นะคะ ก็ยังไงนะคะเราก็มีเรื่องราวสนุกๆนะคะ สาระดีๆนำมาฝากท่านผู้ชมทุกวันตลอดเดือนรอมฎอนนะคะ ทุกท่านสามารถติดตามกันได้ค่ะเวลา 3 นาฬิกาถึง 3 นาฬิกา 30 นาทีทางช่องททบ 5 HD แห่งนี้ค่ะ เดือนรอมฎอนนะคะก็เป็นเดือนอันแสนประเสริฐนะคะ ที่พี่น้องทุกคนนะคะจะได้ใช้ช่วงเวลานี้เนี่ยตักตวงผลบุญนะคะทำความดีประกอบอิบาดะห์เพื่อหวังในความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะคะ ยังไงวันนี้ซีนัทและก็ทีมงานจากรายการรอมฎอนมุบารอกก็ต้องขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คราวหน้าค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب.